หลายวันผ่านไปหลังการหายตัวไปของขวัญและน้อยโรงเรียนปิดเงียบไม่อธิบายอะไรให้ครอบครัวรู้ แต่มีเสียงกระซิบจากนักเรียนบางคนว่า ตึกเรียนเก่า มีอาถรรพ์และไม่มีใครรอดออกมาได้ พ่อแม่ของขวัญและน้อยไม่ยอมแพ้พวกเขาจึงไปขอความช่วยเหลือจาก อาจารย์คง หมอผีชื่อดังของจังหวัด ที่เชื่อกันว่าสามารถสื่อสารกับวิญญาณและปลดปล่อยคำสาปได้ ท้องฟ้ามืดครึ้มลมแรงเหมือนมีบางอย่างรออยู่ แสงเทียนส่องแสงวูบไหวในห้องปรึกษา อาจารย์คงสวมชุดขาวล้วนดวงตาจริงจัง เยือกเย็น คืนนั้นพ่อแม่ทั้งสี่คนพร้อมกับอาจารย์คงเดินทางไปยังโรงเรียน เมื่อก้าวเข้าประตูโรงเรียนเหมือนกลืนพวกเขาเข้าไปทันที ประตูปิดเองโดยไม่มีใครแตะต้อง เสียงกรีดร้องเสียงหัวเราะของเด็กๆ และเงาดำไหลอยู่ทั่วทางเดิน อาจารย์คงเริ่มโปรยผงวิเศษเพื่อกางเขตคุ้มกันพร้อมเปล่งมนต์เรียกดวงวิญญาณที่สิงสถิตอยู่ในที่นี้ให้ออกมา อาคารเก่าเหมือนขยับตัวได้ เสียงไม้พื้นส่งเสียงลั่นเอียดอาร์ตเหมือนมีชีวิต เงามืดวิ่งผ่านมุมตาไปมา ที่หน้าห้องเศษสองส่วนเจ็ดห้องเรียนต้องสาป พวกเขาเห็นเงาของขวัญและน้อยยืนปะปนกับกลุ่มเด็กนักเรียนที่หน้าตาเผือกซีด เด็กๆเหล่านั้นกระซิบว่า อยู่ด้วยกันตลอดไป อาจารย์คงบอกว่าเด็กเหล่านี้ถูกขังโดยคำสาปที่เกิดจากความอาฆาตของเด็กคนหนึ่งในอดีตที่เสียชีวิตอย่างโหดร้ายในตึกนี้ เขาเริ่มทำพิธี ตัดพันธะ โดยขีดเส้นอาคมล้อมรอบพ่อแม่และสวดมนต์เพื่อล้างคำสาป ลมแรงขึ้นอย่างรุนแรงจนเทียนดับ พื้นห้องแตกร้าวเงาดำๆพุ่งเข้าใส่วงอาคม เสียงกรีดร้องทั้งจากเด็กและปีศาจดังขึ้นพร้อมกัน หลังการต่อสู้อย่างหนักเสียงสวดมนต์ของอาจารย์คงดังขึ้นสุดเสียง เด็กนักเรียนทุกคนรวมถึงขวัญและน้อยค่อยๆเลือนหายไปเป็นละอองแสงสีทอง โรงเรียนทั้งหลังสั่นสะเทือนและทรุดตัวลงอย่างช้า หาหะ สุดท้ายพ่อแม่ของขวัญและน้อยได้แต่ยืนมองน้ำตาไหล พวกเขาไม่อาจพาลูกกลับมาเป็นคนได้ แต่พวกเขาก็ได้ปลดปล่อยลูกจากคำสาปอันแสนเศร้า ท้องฟ้าค่อยๆสว่างขึ้นเหมือนตื่นจากฝันร้าย โรงเรียนเก่าเหลือเพียงเศษซาก แสงแดดแรกสาดผ่านกองอิฐพังยับ